สับเป็นผู้ล่าสับเป็นผู้ล่า
ใครจะเป็นก็เป็นนะฉันรู้สึกเสียเวลามากเลย
สับเป็นผู้ล่าสับเป็นผู้ล่า
เริ่ม
เฮ้ยเออให้สโนว์ดีกว่าให้สโนว์ดีกว่าให้สโนว์ดีกว่า
ผมผมเลยพี่
เออให้สโนว์ดีกว่า
ต้องไม่เล่นไม่เล่นจุกอ่ะพี่บอกเลยพี่ถ้าพี่เจอแบบคนพี่จะไม่เอาจุกพี่เอา ปั่นเดี๋ยวเล่นสเตลเดี๋ยว
โอ้ยฝนตก
ฝนตก
อีกแล้ว
รู้ว่าตรง
ยืนนานนานตกเหวไหม
เขามีแต่ฝนตกไหม
ตกเหวไหม
ไม่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยนใหม่ไงคุณสองคุณสองเราเปลี่ยนแบบ เรียลเรสใหม่ไงเออ จากจากฝนตกใหม่ให้มันเป็นตกเหวไหม
กินไข่ดาวไข่ดาวอร่อยมาก
อันนี้อันนี้ได้ยินชัดใช่ไหม
ชัด
ชัดเจน
ที่ตามใส่หูฟังแล้วเสียงเป็นอื้อโออื้อ
เป็นโรบอท
แม่เมื่อกี้น้อง
เย้ไม้พี่ซ้ำพังแล้วดีใจด้วยเราจะได้ฟังเสียงชัด
เราจะได้ฟังเสียงเกเรของ
มา
เสียงผมเสียงจริงผมอยากดังอ่ะ
พี่สโนไว้อะไรหนูหน่อยนะ
อยากจะรู้ว่าตรงที่
คุณสองคุณสอง คุณสองไม่ต้องร้องเดี๋ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อย่าลืมนี่ว่าผมถ่ายคลิปอยู่
โอ้โห อิทากาวะ
มา มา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  มีไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยเพลงใหม่คิดเองด้วย
มาสิอามาสิโบ
แจ็คเนาะแจ็คปิ้งไก่ของเราเนาะ
แจ็คเป็นคาวบอย
ตัวอะไรอ่ะพี่แจ็คป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่ออิทากาวะไอตัวอัศวินรัตติกาลอ่ะ
โอ้โห
เย้ ที่บ่าแล้ว
ไอตัวนี้อีกแล้ว
เก่งนะตัวนี้ เคยดู
ตัวนี้เล่นยาก
เล่นยากแต่ถ้าคนเล่นเป็นก็ถือว่าเก่ง ที่มาแล้ว
บ๊ายบาย
คนเก่งๆที่โนต้องเล่นเป็น
เอาไปแล้วเหรอ
คนจะไปแล้วนะไม่อยู่ละ
เอาพี่เบอร์โทรไม่เป็นนักพากย์เหรอ
ว่า
เมื่อกี้ฉันหลุดน่ะไปละ ไม่อยากอยู่ละ
เสียงผมสะท้อนปะพอไม่ได้ใส่หู
ไม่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 
คุณสองคุณสองเป็นเฟิร์สเซอร์เวอร์ใช่ปะ
ไม่ปกติ
โอเค
ใครจะไปช่วยก็ไปช่วยนะผมไม่ไปแค่นั้นแหละ
คุณสองทำดีมากต้องเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไว้ดี
ผมไม่ไป ผมไม่ไปเดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวเขาตายผมผมผมรู้
คุณสองคุณดีมากคุณต้องเห็นแก่ตัวเข้าไว้
ไม่ใช่อะไรช่วยเขาแล้วเหมือนเราตายเองอ่ะคุณเข้าใจครับผมว่า
อย่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่าโอ๊ย
เราไม่กลัวผม ไม่อยากไปช่วยอ่ะมันมันแบบ
เออโอ้โห
พี่มาช่วยผมเร็ว
มาแล้วกำลังไป
มา
เราไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไป
เฮ้ยใช้ปืนไม่ถึง
เฮ้ยเร็วเร็วคุณสองเร็ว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 
ท่าน
ช่วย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 เร็ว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 
เอาปืนผมหมดแล้วปืนผมหมดแล้ว
เร็วเลยไปจ้าไปจ้า ไปจ้าจ้าจ้าโอ้โหทำไมโดนอีกแล้ว
ตังเข้ามา ร้อยกัน
โดนอีกแล้ว
ตรงนี้
เฮ้ยแล้วปืนผมหมดแล้วเขารู้ทันไงเขารู้
อย่าปล่อยปล่อยพี่ไว้ปล่อยพี่ไว้บ้างปล่อยพี่ไว้บ้าง โอ้โหเราใจร้ายมากเลย
เฮ้ยไม่มีกล่องอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอกล่องละ
อ๋อ
เฮ้ย เกิดได้ปืนอีกกระบอก
เอาที่เปิดไมค์เหรอ
ถ้าได้ปืนอีกกระบอกจะสวยมากเลยตอนนี้
ไม่ไม่หูฟังพังหรือว่าไม่อันไหนพังไอ้สันเอ่อซัม
เฮ้ยใจเย็นโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น
ไม่หูไม่หูฟังผมพัง
อ๋อ
ของมันดีตะโนใจเย็น
ไม่หูฟัง
พี่ไม่มีปืนแล้วใจเย็นลูก
หนูมีน้ำหอมอยู่
ช่วยด้วย
หนูทิ้งน้ำหอม
ตายก่อนแน่เลยว่ะตายก่อนแน่โอ้ตะโนไอโอกาสก่อนพี่ไม่มีปืน ไม่มีของหรอกโอ้โห
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไป ไปไปไปอย่าไปช่วยพี่ไปออกไป
ไปแล้ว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 เฮ้ยอย่าไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้ เฮ้ยทำไมไม่เอาแต่พี่อะ เราทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
โอ้โห กูดูเขาดีกูดูเขาดี เอาอีกแล้วเอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
เนี่ยไง คุณเชื่อผมว่าผมไปหากล่องแล้วเขารู้เว้ยว่าผมอยู่ไงโอ้อะไรวะเกินแล้ว
เอาอย่างงอนดิ
อะไรประโยชน์จริงอ่ะ
ไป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 
มามามาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออนั่นแหละเอาไปเลย อย่านะอย่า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 สโนสโนเรียบร้อย ไปแล้ว ไปแล้วไปอีกแล้วจ้า
แล้วเหลือสองคนใครจะรอดเนี่ย
รู้เหลือสองคนด้วย
โอ้โห
โอเคค่ะแล้วก็มาต่อกันเลยนะคะกับ คุณธโนแล้วค่ะก็ก็วิ่งไปหาคุณออมแล้วค่ะก็ก็กำลังจะตกคุณออมกินข้าวอยู่นะคะ
เฮ้ยแล้วแล้วอยู่ไหนวะกูรอรอหาหลุมด้วยว่ะ
คุณออมแอบอยู่ค่ะ
รอหาหลุมด้วยตอนเนี้ย
คุณออมแอบอยู่ดีมากเลยค่ะคุณออมคุณออมหนีไปแล้วค่ะ
ไม่มันเห็นมันเห็นออร่าไม่เหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นหรอก ตาบอด
ฆาตกรมันจะไม่เห็น
คุณออคุณธโนคุณต้องฆ่าให้ได้นะคะเร็วๆค่ะเราต้องเราต้องรีบ ฆ่าคุณงั้นฆ่าคุณสองก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับผม ไม่มีของ
พี่เตยมาแล้ว
วายวาย โอ้ โหไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละกูไม่เล่นละ
<laughs> เอ้า ทำไม
ไม่เล่น
เฮ้ยอย่างงอนดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวร้อนอ่ะ
เฮ้ยอย่างงอนดิ
พี่เตยมาแนว
โอ้
พี่เตยกาลิตามาแล้ว
หาเรื่องครับพี่เตย
จะเอาจะเอาบ้างเอา
ตามมาแล้ว สวัสดีครับคุณเจเตยนะฮะผม
พี่เตยมาแนวหาเรื่องเหรอครับพี่เตย
แกนี้ต้องชำระค่ะ
พี่เตยยังหนู
สวัสดี
ไว้
ไม่ได้
สวัสดีครับเจเตยนะฮะก
เอาเนี่ยไปถึงแล้วพี่บอกแล้วพี่
็
อย่าไปสิบูทำให้พี่ขับ
สู้ยังไงพี่แพ้
ไม่อ่ะ
เออพี่บอกแล้วเนี่ยแหละแต่หาแต่หาหลุมไม่เจอยังไงก็ไป
พี่ตอนที่พี่ยังไม่มาพี่บูกรีดโคตรเยอะเลย
เออ
จริงอ่ะ เดี๋ยวช่วยกรีดเป็นเพื่อน
พี่บูปี
มา โอเคนะครับเราก็ตอนนี้
นอน หายไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ยินเสียงเจเตยแล้วนะครับแต่เจเตยเข้ามาละเออ
พี่
พี่เตยครับพี่เตยครับ เอ่อฝากช่องทางในการติดตามของพี่เตยหน่อยครับผม เรากำลังอัดคลิปอยู่นะฮะ
ก็คิดอยู่ครับ
แหนที่ แหนที่ช่องทางติดตามฉันคุณ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะฝากช่องทางการติดตามนะคะ ใบเตยกาลิตานะคะ B A I T O E Y ค่ะ แล้วก็กาลิตา K A R I T A ค่ะกดติดตามให้ด้วยและ
ทุกคนขอไปก่อนนะทุกคนไปแล้วไม่อยากพูดละ
กดกระดิ่งด้วย
เอาบลูทูธจะไปแล้วหรอ บลูทูธจะเย็นเออ
รับรองคุณสองคุณโดนพี่เตยหักคะแนนแน่
มาทันเมื่อกี้มาทัน
โอ้แล้วโหเราก็
บูพี่โจโจ้สับ
ขำแบบร้ายมาก
ต้องโดนหักคะแนน
ไม่เป็นไรผมยอมโดน